ครับพี่น้องพาเบิ่งชมบรรยากาศข้างทางนะฮะตัวเนี้ยสถานีต่อไปเราจะไปไหว้พระนะครับไปวัดเนาะพี่น้องอันนี้แม่น้ำแม่น้ำหยังก่อนแม่น้ำคามบ่เออเห็นบ่แม่น้ำคามมันสิไปประจบ
คาน คานคาน
แม่น้ำคามคานบ่
คาน
มันสิอั่นมันสิไปประจบกันกับแม่น้ำโขงอะพี่น้องมองบ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะดูสินี่คือพาเที่ยวนะพี่น้องพาพี่น้องเที่ยวหลวงพระบางวันที่สองนะครับ
นอนะ
หลังจากเที่ยวมื้อนี้เสร็จแล้วเราก็สิกลับไปวังเวียงเด้บัดนี้ พาพี่น้องไปเล่นวังเวียงอืมพาพี่น้องไปเล่นวังเวียงเด้งบประมาณก็บ่แพงนะครับ พี่น้องบ่เปลือง ถ้าเรามาครอบครัวเล็กๆก็บ่บ่เบิดหลายปานใดนะครับ ส่วนมากจะเปลืองกับค่าที่พักค่าค่าเช่ารถเนาะค่ากินก็บ่ปานใดดอก ราคาปกติอาหารการกินก็ ชามละห้าสิบสี่สิบห้าสิบปกตินะครับ ทุกคนก็ไม่ถือว่าแพงมากนะฮะเบิ่งเบิ่งเมืองเพิ่นพี่น้องจะมาจอบเบิ่งเมืองเพิ่นอ๋อคักอีหลีนะนี่คืองามแท้นี่สวยแท้นี่
นี่วัดเชียงทองนะหรอ โอแมน นี่วัดแสน
งามงามแฮง
วัดแสนนี่วัดแสนนี่แหละวัดคนวัดใจบาทนะ
อืม เออ นี่เขามาใส่บาตรอยู่แคมทางนี่เขาจำประตูอั่นไอ้ยเขาจำกำแพงได้
วัดแสนเออ วัดแสนวัดทรง
อืม นี่นี่เขามาใส่บาตรถ่ายรูปตอนเช้าสวยงามๆนะพี่น้อง
วัดยัง วัดแสน
พาทัวร์หลวงพระบางนะครับ
วัด อุ้ยอันนี้คืองามเลยฮะ แบบคือแบบมินมาก
ข้างนอกข้างในข้างนอกว่าเท่าใดได้ข้างในหรูหราข้างนอกเป็นสไตล์วินเทจ อันนี้ฮอดไสนี่
วัดเชียงทอง
อ๋อเราสิมาเที่ยววัดนี่บ่
แมน
จอดรถไสเด้อเรา
เอาอันสิไปจอดฝั่งนั้นนะเป็นประตูทางออก
โอเค
ฟังนั้นด้วยเหรอ
โดยฝั่ง
ถ้ากูซ่องหาว่าข่อยรถ แล้วไปจอดรถ
ไปเราจะไปเที่ยววัดอืมไป มีเครื่องขายพร้อม
โอ้ยคุ้ม
มิว
วัดเชียงทอง มีมือกระเป๋าข้างมาสู้กันไหม หมู่บ้านบ่มี
แก้วเป็นตาใส่งาม
เพราะมันกระเป๋าใส่ไปกรุงเทพ
แม่ใหญ่แก้วเป็นตาใส่งามเนี่ย เนี่ยแม่ข้อยเลามักใส่จั่งซี้ล่ะมักใส่ซิ่น
ที่เราเห็น
อันนี้เป็นวัดอิหยังเกาะ
เชียงทอง
เชียงทอง
เชียงทอง มีเฟอร์นิเจอร์คือหยัง
เดี๋ยวถ่ายอยู่เป็นนั้น
เราบ่รู้เนาะเราบ่เคยมา
น้องมันจะใต้อยู่เชียงทอง
ต้องเสียค่าบัตรด้วยนี่
โบ
คนละซาวพัน
สาวพัน
โอ้
ต้องใส่ผ้าซิ่นพร้อม
มึงไปใส่
สาวพัน
คนลาวเจ็ดคนคนไทย คนลาวมันนี่แหละ ลาวหมด เอออันนี้ แต่ว่าคณะคนลาวหมดแล้ว ฝรั่งใส่ภาษี ซื้อดอกไม้ทางไหนบอก ซื้อดอกไม้ทางไหน มีสองเรื่อง ยางไปเอา
ใส่ซิ้นเขา
ใส่ขายาวแล้วคนแบบ ดอกไม้ทางใน เอามันมีหมัดเลยลูก เออใส่เอาไปดู ไอ้ เป็นสิ่งสามเปียงเลยเออ
แม่ซื้อแล้วเหรอ
ดอกไม้ ที่ดอกไม้
ไป
เขาจะเขาจะเป็นจังไง
ซื้อดอกไม้ นี่บัตรนี่ เอา ถือก่อน ไปเอาดอกไม้
ถอดหมวกกับถอดเกิบ บ่ได้เข้าไปเบิ่งซื่อ พี่น้อง เขาว่าเราเราเราอีสานหลายบ่ได้เดะเขาสิรู้ว่าเป็นคนไทย เสียตั้งสามพันกีบเดะ สามพันกีบสี่สิบพู้นนะ เออเที่ยวที่นี่ ถ่ายคลิปแล้วก็จั่งถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้วเราจั่ง
อืมตายเลย
ถ่ายรูป ถ่ายหน้าปกหยังซั้น
วัดที่เก่าสวยอยู่อยู่อยู่นั่นเด้ก็มีนะ อยู่อยู่สวนนั่น อยู่สวนพืชโลกก็มีเด้วัดเชียงทองนี่อยู่สวนนงนุชก็มี
นับอีกกัน
เจ้าเฮ็ดจำลอง
อ่า
วัดเชียงทอง
พาทัวร์พี่น้อง
นี่มันสิบ่งามมึงเนี่ย อันดึงๆ
เราบ่ไปดอก เราบ่ไปเทื่อ อู้แต่ว่าคืองามแท้ข้างในน่ะ
สวยไปที่ล่ะเอ้า
เอา
อืม
เรามาสอบ
งามแท้แต่ว่าขี้คร้านถอดเกิบ
อืม
นี่ว่าบูชาอีหยัง
เออนี่แหละคุณค่านี่
แล้วมันเกิดเลย
โอ้ย สาวมุ้ย
สองอันนี้เป็นคู่ลงเลย
มุ้ยพาไป พาเพิ่นไปเบิ่งข้างในแหน่
กดเกิบขนาดกดเกิบกดหมวก
อืม เรา เราบ่เข้าไปเดะ เพราะว่าเราถอดเกิบ คร้าน
ไอ้นี่ไปทายสิ
ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่มา สาธุเด้อ
เอามาถึงเลยที่กับมากราบมาบูชา
ขอเงินแหน่ จะไปมัดแขน
เอาไปเลย จะไปน้อย อืมทอนเอาเลย มันอีกซื้อที่หนึ่งจ่ายหมดแล้วด้วย